สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับ ก็น่าจะนำขึ้นคลิปนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ หลังจากฟีฟ่าเดย์ครับนัดนี้เป็นนัดที่ สามสิบ นะครับ ขึ้นนัดที่ สามสิบ แล้ว วันนี้ลงโปรแกรมการแข่งขันรวมถึงวันพรุ่งนี้ด้วยครับ เพื่อให้ ไม่พลาด การติดตามแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันนะครับ พรุ่งนี้นะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ก็คือเราทำงานมานะครับ ไม่แน่ใจว่ายังเข้าตึกกันได้หรือเปล่าก็ต้องตึกแอดมินยังต้องตรวจสอบอยู่ครับ ก็คิดว่าหลายๆท่านต้องต้องต้องตรวจสอบจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น วิศวกรรมอะไรประมาณนี้ครับ ให้เขามาดูก่อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีหลายๆตึกนะครับ ในกรุงเทพมหานครที่เข้าไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ผ่านแล้วก็สามารถขึ้นตึกได้ แต่บางตึกบางอาคารเนี่ยต้อง ยังต้องตรวจสอบนะครับอืม อย่างอยู่ที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยที่เห็นข่าว คอนโดนะครับคอนโด ที่เชียงใหม่โหร้าวแบบเป็นทางยาวเลย อันนั้นนะต้องปิดเลยครับ แล้วก็มีตึกในแถวแถวลาดพร้าวนะครับ ที่ออกข่าวมาครับต้องต้อง ก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับลูกบ้านยังขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ยัง ต้องรออยู่ อ่ะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นัด ที่สามสิบประจำฤดูกาลนะครับ หลังจากเตะนัดนี้ก็จะเหลืออีกแปดนัดนะครับเข้าโค้งสุดท้ายแล้วจรวดทางตรงแล้วทีเนี้ย มาดูว่าลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ จะทำผลงานได้ ดี เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็ใช้ขอใช้คำนี้ก็แล้วกัน แอดมินก็เชียร์ลิเวอร์พูลให้เข้าวินให้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยครับแหมก็ ตั้งหน้าตั้งตารอ อ่าส่วนแฟนบอลอาร์เซนอลก็แอบลุ้นมาเออ อ่า ตบเกียร์ห้าหวังว่าที่จะทำแต้มเข้าใกล้ลิเวอร์พูลต่อไปโดยเฉพาะนัดนี้นะครับเตะก่อนลิเวอร์พูลหนึ่งวันด้วยนะครับ คู่แรกนะครับไปที่โมลินิวสเตเดียมนะครับวูฟแฮมตันนะครับ ขณะนี้ยืนอยู่ที่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับจะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมนะครับเจ้าขุนค้อนนะครับ ทีมอันดับที่สิบหกของตารางนะครับ ถ้าทำผลงานไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนโค้ชละ โรเบอร์เตกีนะครับ ก็ โดนไล่ออกไปว่างั้นแล้วก็เอาเกรแฮมพอตเตอร์มามาคุมแทน ก็ผลงาน น่าจะดีขึ้นนะครับเวสต์แฮมนะครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าก่อนก็แล้วกันแต่ว่าตกชั้นเนี่ยไม่น่าตกนะครับไม่น่าตกเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ไปเยือนวูฟแฮมตัน วูฟแฮมตันเนี่ยก็ประสบการณ์สุดๆนะครับหนีตายว่างั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่รอดนะครับทั้งสิบเจ็ดและสิบหก สิบหกและสิบเจ็ดนะครับของอันดับตารางทั้งสองทีม ไปที่อีเวเลสสเตเดียมนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่อันดับที่สองของตารางต้อนรับการไปเยือนของฟูลแลมนะครับ ทีมอันดับที่แปดของตารางนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าก่อนเลยทั้งสองคู่เลยทั้งคู่แรกและคู่ที่สองนะครับ เปิดหัว เปิดหัวจั่วท้ายออกมาเลยครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าของวันพุธที่สองนะครับวันอังคารทำงานมาแล้วก็ มาวันพุธ เที่ยงคืนก็วันพุธละ มาดูว่าอาร์เซนอลจะขยับแต้มเข้าไปหาลิเวอร์พูลได้เก้าแต้มหรือไม่นะครับเพื่อชิง เขาเรียกว่าอะไร ชิงโมเมนตัมว่าให้ให้มาทางอาร์เซนอลน้อยนึงอะไรประมาณนี้ก็ไปบีบลิเวอร์พูลนะครับ ที่มีข่าวต่างๆนานา กันอยู่ณขณะนี้นะครับเกี่ยวกับนักเตะนะครับ ก็ก็ก็ว่ากันไปครับไม่มีความเห็นแอดมินไม่มีความเห็นเลยมีแต่นั่งฟังข่าวสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ อาร์เซนอลไม่มีข่าวเลยครับของนักเตะไม่มีข่าวอะไรเลยอ่า มีแต่ข่าวว่า <laughs> จะเบียดเข้าไปหาลิเวอร์พูลได้กี่แต้มเท่านั้นแหละอ่า ไปตีสองนะครับของวันพุธเช่นกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานอตติงแฮมฟอเรสต์เลยครับ จะเก็บแต้มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนได้หรือไม่นะครับณขณะนี้แมนยูเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับแล้วก็ฟอเรสต์อยู่อันดับที่สามของตารางนะครับ ลองดูครับที่ซิตี้กาว ตีสองนะครับ ถ้าหากว่าชนะก็จะไล่บี้อาร์เซนอลไปในตัวนะครับนี่นี่คือ top three นะครับอันดับสองอันดับสามไล่กัน ทีนี้ข้ามไปที่ วันพฤหัสนะครับข้ามไปวันพฤหัสนะครับวันที่สามนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วล่ะเปิดบ้านพบกับ คริสตัลพาเลสทีมอันดับที่สิบสองของตารางนะครับเปิดเซนต์แมรี่ ก็คริสตัลพาเลสไม่มีไม่น่ามีหวังอะไรนอกจากถ้วย เอฟ เอ คัพนะที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับ ก็ คาดว่า ทำผลงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับคริสตัลพาเลสเนี่ยมาแรงนะครับเข้า รอบ สี่ทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คู่ต่อไปนะครับบอร์นมัธนะครับพบกับอิปสวิชนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันนะครับที่วิตาลิตี้สเตเดียมบอร์นมัธโอ้น่าเสียดายครับที่แพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสองครึ่งแรกเนี่ยนำไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่ก็คือล่าสุดเลยครับเปิดบ้านพบกับม้าขาวไม่น่ามีปัญหาครับ บอร์นมัธน่าจะเฉือนเอาชนะเก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับ ก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าของวันที่สามเช่นกันนะครับไบรตันนะครับเจ้านกนางนวลนะครับอ่าเพิ่งตกรอบมานะครับตกรอบ เอฟ เอ คัพมานะครับจะเปิด เอเม็กซ์ สเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของ แอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่เก้าของตารางนะเมื่อคืนนี้ก็เอาชนะเพสตันนอตเอ็นไปได้ครับ สามศูนย์ แบบสบายๆก็ผ่านเข้าสู่รอบ สี่ทีมสุดท้ายเข้าไปพบกับ เรือใบสีฟ้าในรอบรองชนะเลิศอีกทีหนึ่งครับรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีครับในถ้วย ยู ซี แอล ก็อยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับ ในรอบแปดนี่ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับเป็นกำลังใจให้ครับแอสตันวิลล่านะครับ คู่ต่อไปไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะครับนิวคาสเซิลนะครับที่อันดับที่หกของตารางครับแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลนี้นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันนะครับจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าก็คงจะอยู่ในลักษณะทีมอันดับที่สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นมาตรฐานของโทมัสแฟรงค์นะครับแหมก็ พบกับนิวคาสเซิลไม่ใช่ของง่ายครับอ่ะ ก็ว่ากันไปครับ ไปที่อิติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่ห้าของตารางนะครับจะเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับที่สิบเก้าของตารางนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันนะครับ แมนเชสเตอร์เนี่ย ซิตี้นี่ก็ เอาชนะ บอร์นมัธมาได้สองประตูต่อหนึ่งแบบหืดขึ้นคอก็รอบสี่ทีมสุดท้ายรอลุ้นกันนะครับแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับในรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพ ส่วนนัดนี้ขอสามแต้มไว้ก่อนก็แล้วกันเพื่อ เพื่อให้ยืนอยู่ในพื้นที่ ยู ซี แอล นะครับอ่า มานี่ครับคู่เอกของรายการเลยครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์พบกับเอเวอร์ตันนะครับทีมอันดับที่สิบห้าของตารางตีสองนะครับ ถือว่าศึกเมอร์ซี่ไซด์อีกแล้วนะครับอ่าศึกเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ก็เมอร์ซี่ไซด์ที่กูดิสันพาร์คนี่มาเมอร์ซี่ไซด์ที่ แอนฟิลด์นะครับอ่าก็ ไม่รู้นะว่า จะออกหัวออกก้อยเพราะว่ามันยอมกันไม่ได้อยู่แล้วครับเอเวอร์ตันเนี่ย ช่วงหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยโหปังนะครับปังสุดปังมาครับเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำหนีโซนตกชั้นมาอยู่ที่อันดับที่สิบห้าเนี่ยครับเดวิดมอยทำทีมดีครับทำทีมดีครับแต่ทำทีมเวสต์แฮมนี่ก็ รุ่มรุ่มดอนดอนนะครับแต่จะมาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยสถิติเขาก็โอเคอยู่นะครับก็ ไม่ต้องชนะเยอะครับชนะในช่วงสำคัญนี่แหละครับ มาดูนะครับว่าเอเวอร์ตันจะเก็บแต้มออกจากถิ่นแอนฟิลด์ได้หรือไม่นะครับ หากลิเวอร์พูลชนะนะครับ ก็จะทิ้งห่าง อาร์เซนอลอย่างน้อยก็เท่าเดิมนะครับสิบสองแต้มเท่าเดิมนะถ้าหากว่าอาร์เซนอลเอาชนะฟูลแลมได้นะครับ แต่หากว่าเสมอ มีเก้าแต้มสิบแต้มนะครับที่เป็นช่องว่างอยู่นะครับติดตามรับชมนะครับ เชลซีนะครับก็ว่ากันวันพุธที่สี่เลยครับวันพุธที่สี่เอ้ยวันศุกร์ที่สี่ขออภัยวันศุกร์ที่สี่ เมษายนนะครับตรงกับเวลาตีสองนะครับ พบกับสเปอร์นะครับที่อันดับที่สิบสี่ของตารางเชลซีเนี่ย แพ้ผิดหวังใน ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอลมานะครับวันนั้นเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากโคพาเมอร์ก็ไม่ได้ลง ก็ จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองนะครับ ซึ่ง อังเก้เนี่ยน่าจะน่าจะปิ๋วครับฤดูกาลหน้าเนี่ย น่าจะปิ๋วครับไม่น่าจะได้ทำทีมต่อนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ผิดน่าผิดหวังสำหรับแฟนบอลสเปอร์นะครับ เพราะว่าอยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับ จะอ้างว่านักเตะเจ็บหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ทุกทีมเขาก็จะเจ็บเหมือนกันเจ็บเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับไม่ไม่ใช่ว่าสเปอร์เจ็บอยู่ทีมเดียวนะครับหันไปดูเชลซีก็เจ็บนะครับเอเวอร์ตันก็เจ็บลิเวอร์พูลก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแมนซีก็ใช่ใช่ย่อยนะครับแต่แต่ระดับสเปอร์เนี่ยมันต้องอยู่ใน top top สิบอะไรประมาณนี้หนึ่งถึงสิบอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ย ถ้าอยู่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยแฟนบอลไก่เดือยทองก็มองหน้ากันแล้วแหละว่าเอ้ยมาผิดทางหรือเปล่าก็ว่ากันไป ก็มีข่าวว่าว่าแววอังเก้จะได้ จะไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าในฤดูกาลหน้าติดตามรับชมกันนะครับผมตารางคะแนนนะครับอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับก็ติดตามรับชมกันได้ครับ cover ด้วยตีนหนึ่งนาทีครับอ่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ